เอยโยเพื่อนๆมาครับผมวันนี้ผมจะพามาวิ่ง How Social Work Time Trial นั่นเองนะฮะอยู่ตรงทะเลนะครับผมตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะ ก็แหมเฟี้ยวมากๆนะครับในรูปก็จะเป็นเจ้า Sentinel XS นะโอเคนี่อยู่ตรงนี้นะครับให้เวลาเรานะครับผม1นาที25วินั่นเองนะเราก็เอารถเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็กดตัว E นะครับรถที่สามารถใช้ได้นะครับผมก็จะเป็นรถของ How Social Work นะครับยกเว้นรถที่มาจากเว็บ Warstock นะอย่างเช่นแบบต่อให้เป็น Weaponize Ignis อย่างเงี้ยแต่เราอัพ How Social Work มาก็ไม่ได้นะครับเขาไม่อนุญาตนะฮะโอเคนะฮะก็ระยะทางประมาณ 2.23 ไมล์นะครับวิธีการยกเลิกนะครับพอสมมุติเราติ๊กไปแล้วนะครับแล้วกดเข้ามาที่โทรศัพท์นะครับแล้วก็กดตรงกลาง Enter เข้าไปนะ Space Bar แล้วก็ Enter อีกทีเพื่อเป็นการยกเลิกนะครับเขาจะได้แบบยังไม่จับเวลาเรานะครับเราจะได้แบบเขาเรียกอะไรติ๊กทางก่อนนะครับนี่นะเราติ๊กทางไว้แล้วอยู่ใกล้ๆกับซาบิยาของผมเลยนะครับนี่ตรงนี้เลย ก็จริงๆนะระยะทาง 2.23 ไมล์เนี่ยถ้าผมใช้ฮากุโชแดกเนี่ยผมบอกเลยว่าผ่าน 100% เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็น F40 ล่ะนะครับ เป็น F40 Up House Social Work เนี่ยผมว่าแม่งเดือดแน่นอนอันนี้เป็น Sport Classic นะครับขับก็อาจจะสู้แบบพวก Neo B หรือว่าพวกแบนชีซีเดสไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าลุ้นกว่านะครับดีกว่าเราขับรถที่มันขี้โกงไปหน่อยนะไปเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราผมขอดูระยะทางนิดนึงนะครับว่าเราวิ่งเส้นไหนดีนะครับที่มันจะแบบดูตอบโจทย์กว่านะครับ ผมคิดว่าวิ่งเส้นยาวก็ได้นะเนี่ยสมมติว่าเราออกไปใช่ไหมเราออกทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็วิ่งทะลุอันนี้นะอันนี้ผมยังไม่เคยวิ่งพูดจริงนะผมยังไม่เคยวิ่ง House Social Work อันนี้นะครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่น PS มาก่อนไงใครที่เล่น PS มาก่อนเขาว่าน่าจะคุ้นกว่านะครับ น่าจะวิ่งมาตรงเส้นยาวนะแล้วก็ค่อยมาขึ้น มาขึ้นแถวนี้ได้ไหมเนี่ย มาขึ้นแถวนี้ได้นะว่ามาวิ่งตัดได้ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีทางให้ขึ้นมาอยู่นะประมาณอ๋อนี่มาสะพานปุ๊บขึ้นมาแล้วก็วิ่งตรงมาหน่อยหนึ่งก็ถึง แต่ถ้าเราวิ่งตามทางนะมันตัดเข้าเมืองโอกาสที่เราจะเจอรถเยอะมันก็มีอยู่นะครับแล้วแถมเราเป็น Sport Classic เนี่ยโอกาสที่เราจะวิ่งไม่ไหวก็มีอยู่นะครับแต่รถเราแรงอยู่นะรถคันนี้ก็แรงอยู่นะครับเดี๋ยวเราออกซ้ายแล้วกันนะผมจะได้ตั้งท่าออกซ้ายเดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราวิ่งดูก่อน ไปจับเวลาแล้ว1นาที25วินะครับ ไปเลย ก็วิ่งทะลุนี่ก่อน ก็กินเวลาผมไป10วิแล้วเมื่อกี้แค่ผมวิ่งมาขึ้นถนนใหญ่นะครับ แต่ว่ารถมันแรงไงรถ House Social Work เกือบทุกคันนะมันแรงมากครับโอกาสที่มันจะทันมันก็มีอยู่นะระยะทางมันไม่ได้ไกลแต่ว่าหลักๆคือเราต้องมองเส้นทางให้ดูดีๆนะครับว่า มันแล้วแต่เส้นทางจริงๆอ่ะนะแล้วแต่ความถนัดเราด้วยบางทีผมเป็นคนที่ขับรถไม่ค่อยเก่งเนี้ยก็อาจจะต้องแบบขับเส้นหลักหน่อยเส้นแบบเนี่ยอย่างเงี้ย4เลนรถเยอะๆมันก็ยังมีเลนให้หลบไงมันไม่ได้แปลว่ามันวิ่งเต็ม4เลนอย่างเงี้ยมันก็ยังมีให้หลบอยู่นะครับ นี่กินเวลาไป40วิแล้ว ก็มารอดูว่าผมจะขึ้นไหวไหม อุ้ยผมเลยอ่ะ อุ้ยผมเลยทางขึ้น ต้องโดนสดเอานะครับ โอ้สไลด์ อ่ะลองโดนสดลองวิ่งตรงนี้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอแบบว่าไปลืมทางขึ้นนะ โอเคเหลือเวลาอยู่นะครับ โอเคเริ่มจับเวลาแล้ว โอ้ทันนะโอ้โหแม่งรถแม่งแรงเกิน ผมได้เงินมา 251,000 นั่นเองนะฮะโอ้โหแม่งแรงจัดอะนะครับเมื่อกี้เห็นปะคือแบบอันนี้ขนาดผมใช้ Sport Classic นะถ้าผมคิดว่าต้องเป็นฮากุโชแดกวิ่งตัดเมืองนะผมคิดว่าไวกว่านั้นอีกหรือไม่ก็อาจจะวิ่งเส้นผมก็ได้ผมว่าแม่งไวอยู่นะครับเฮ้ยผมว่าโอ้โหรถแม่งแรงเกินอะนะฮะโอกาสที่จะไม่ผ่านนี่ผมยังมองไม่เห็นเลยแทบไม่มีเลยนะผมว่ามันค่อนข้างง่ายอยู่นะครับก็แนะนำให้ไปเล่นกันนะใช้เวลาแค่1 นาทีคุณได้ 250,000นะครับอันนี้ผมไม่ได้ลองซ้อมเลยก็วิ่งได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เงินเพิ่มก็ไปเล่นที่ Time Trial วันนี้ก็ได้นะเนี่ยใช้เวลาพอกันเลย1 นาที 43 วินะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่าเผื่อจะได้เงินเพิ่มนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ผมก็มาถึงที่ Time Trial ปกติแล้วนะครับอันนี้ก็เล่นได้เรื่อยๆนะต่อให้สมมุติว่าเราเล่นจบไปแล้วเราก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับถ้าเป็น Time Trial ธรรมดานะถ้าเป็น Time Trial ของ House Social Work เนี่ยถ้าเราเล่นผ่านแล้วเนี่ยเขาไม่ให้เราแก้ตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเราเล่นไม่ผ่านก็แก้ตัวได้เรื่อยๆนั่นเองนะโอเค มาเดี๋ยวเราลองกดติ๊กก่อนว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับ F4 ดูดิ โอ้อยู่ไกลกว่าเมื่อกี้อีก ไกลกว่าเมื่อกี้อีกนะแต่ว่ามันเป็นเส้นตรงนะอันเนี้ยดูดิ 2.62 ไมล์นะเมื่อกี้มันเป็น 2.3 กว่ามั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะแต่ว่าเมื่อกี้ทางดูทางมาดูซับซ้อนกว่าแต่อันเนี้ยมันตรงไงโอกาสที่จะทันก็มีอยู่นะครับถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยผมคิดว่าทัน 100% เลยแต่ว่าถ้าเป็น Sport Classic ผมไม่มั่นใจเพราะว่าตอนที่เราขึ้นถึงเขื่อนเนี่ยตอนจังหวะขึ้นถึงเขื่อนมันช้านะแบบคือมันเป็นทางดินนะก็อันนี้ลำบากอยู่นะครับมีโอกาสที่จะผมจะไม่ทันนะ ก็พยายามขี้โกงแบบว่าเหลือบๆล้อหน่อยนะให้มันเกินๆหน่อย ได้อะไรก็เอาเท่านั้นโอเคตรงนี้เริ่มไม่ได้แล้วโอเคตรงนี้ได้อยู่นะครับเอาล้อใส่ไปสักข้างหนึ่งนะครับโอเค3 2 1อุ้ย โอเคพอจับเวลาแล้วก็เล่นเลยฮะเล่นไม่ไหวเราก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับเราเล่นได้เรื่อยๆนะ Time Trial ธรรมดานะครับในกว่าเขาจะรี ต่างๆก็อาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Time Trial ก็รี1 อาทิตย์เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราผ่านแล้วเราแก้ตัวไม่ได้แล้วไง ผมลองวิ่งตัดเข้าไปตรงนี้ดู จริงๆวิ่งผ่านทะลุเมืองผมคิดว่าน่าจะไวกว่านะอันนี้ผมมาวิ่งแบบเส้นนี้ก็อันตรายอยู่นะครับ โอ้ย โอ้ชนแบบนี้ไม่น่าทันละ โอ้มันขับลำบากอยู่เนี่ย ตูดเหมือนจะสะบัดตลอดเวลานะตูดเหมือนว่าตูดมันพยศนะฮะ โอเคเราก็ติ๊กทางไว้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะต้องติ๊กทางทุกครั้งนะครับอันนี้ 2.62 ไมล์โอเค 3 2 1 เราอาจจะต้องหาทางแบบเลี่ยงเหลี่ยมๆเลี่ยงๆนิดนึงนะฮะถ้าเราวิ่งตามทางอาจจะผมว่าอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า ทางมันเหมือนไม่ค่อยอำนวยนะครับ ผมลองวิ่งตรงดีกว่า ผมคิดว่าทางที่ดีสุดอาจจะเป็นทางตรงนะ อันนี้ต้องค่อยๆเบาหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น Sport Classic นะมันจะสะบัดหน่อยนะครับ โอ้โห อ่ะเตรียมตัว 3 2 1 ต้องพยายามอย่าพลาดนะครับถ้าเราพลาดเดี๋ยวโอ้โห ยากนะเพราะว่ามันเป็น Sport Classic ครับถ้าเราพลาดเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกับพวกซุปเปอร์คาร์หรือพวกสปอร์ตนะมันก็จะเสียหลักนานนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็แป๊บเดียวนะอันนี้ก็ต้องเล่นระวังนิดนึงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยคุ้นนะผมอาจจะวิ่งตามลายไปก่อน ตามลายที่เขาให้มานะครับ โอ้โหรถเยอะมากอ่ะ โอเคมีทางให้เบี่ยงขวา ตรงไหนเหลี่ยมได้ต้องเหลี่ยมนะครับถ้าไม่งั้นถ้าขับตามทางเดี๋ยวผมว่าผมกลัวว่าจะไม่ทันนะ Sport Classic มันแรงก็จริงแต่ว่ามันก็คุมยากนะครับ โอ้โหภาพโหลดไม่ทัน อุ้ยรถสะบัดเฮ้ยผมไม่ทำอะไรเลยนะโอ้โหกระแทกนิดเดียวคือรถสะบัดเลยนะครับ อุ้ยเวลาเริ่มนับแล้ว ต้องเลี้ยวห้ามพลาดนะ เฮ้ย โอ้โหไม่ผ่าน โอ้นิดนึง โอ้ผมไปพลาดนะ ผมไปพลาดนิดนึงนะแบบไปชะลอมากเกินไปนะครับคือ Sport Classic มันขับยากนะฮะมันไปสะบัดไงถ้าผมไม่สะบัดจังหวะและไอจังหวะกลางๆนะผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับดันไปพลาดนะโอ้ไม่ โอเคครับเดี๋ยวกลับไปแก้มือ โอเคครับผมรอบนี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับผมได้เงินมา 101,000 นั่นเองนะฮะก็ไหวแน่นอนนะครับผมสำหรับ AFC ส่วนกันนี้นะครับผมหรือ Turismo Classic นะครับก็มีขายที่เว็บ Legendary เลยหมวดหมู่ของ2ประตูนั่นเองนะครับ หลักๆเลยผมมองว่าไปขับซุปเปอร์คาร์หรือว่าไปขับแบบ House Sure คันอื่นๆที่แบบว่า มันขับง่ายกว่านี้ดีกว่านะครับอันนี้ขับยากอยู่ผมเล่นไป2รอบเลยนะกว่าจะผ่านนะครับ ก็ค่อนข้างจะตึงอยู่นะครับหลักๆคือเราต้องหาเส้นทางเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็อย่าชนนะถ้าชนผมแนะนำว่าเริ่มใหม่ดีกว่านะครับ อย่างผมเนี่ยโอ้โหชนนะครับแต่รอบ2เนี่ยผมแบบว่าวิ่งทางที่เราถนัดนะครับมันก็เลยแบบโอเคอาจจะเลี่ยงได้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะ ใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมไปทำตามนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย